สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดร้านนะครับ แต่ก็นัดรับรถได้ สำหรับท่านที่มีใจรักเครื่องเสียงรถยนต์คุณภาพสูง อันนี้ครับ Mu-X จาก บางใหญ่ นนทบุรี เป็น FC ของ ChainatSound มา 15 ปีแล้วครับ วันนี้บอกว่าพร้อมแล้ว เก็บเงิน ซื้อบ้านซื้อรถ รอบนี้ต้องติดเครื่องเสียงกันแล้วครับ เป็นชุดโปรโมชั่น 42,500 บาท และเพิ่ม Dsp อีก 19,000 บาท อันนี้ก็ค่ารถสไลด์ก็ออกคนละครึ่งกับทางร้าน นะครับ เรายินดีครับ อยากได้อะไร แบบไหนงบเท่าไหร่คุยกันได้ครับ หวังว่าจะได้พบกันที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทนะครับ สวัสดีครับ